ก็แนะนำวันนี้นำลูกชิ้นปิ้งนะครับมาร่วมลงทานนะครับ วันนี้นะครับ
ช็อตต่อนะครับสำหรับโรงทานวันนี้เป็นโรงทาน
แล้วก็ต่อไปนะครับถ้า ผิดยังไงผมขออภัยไว้ก่อนนะครับผมคุณ
ลูกชิ้นนึ่งนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับแล้วก็มีการยำ
บุ๊กนะครับแม่แฝดนะครับนำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับมาออกโรงทานมาร่วมกันในวันนี้นะครับถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับ
มีการปรุงนะครับมีการราดน้ำจิ้มนะครับ ก็ให้ชมดูบรรยากาศผู้คนก็จะมากมายนะครับ ยิ่งสายยิ่งมากนะครับ ก็เข้าแถวต่อคิวกันไล่เรียงเคียงลำดับมานะครับ นี่เจ้าภาพชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรพี่พันธุ์ ชื่อพันธุ์
อ๋อเจ้าภาพนะครับ คุณพันธ์ก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
ครับผมมีแจ้งเพิ่มเติมนะครับคุณเลนวนครนะครับนำหมูทอดข้าวเหนียวมานะครับคุณเลนวนครหมูทอดข้าวเหนียวคุณมนหมึกแซ่บปลาหมึกย่างนะครับเพิ่งมาครับเพิ่งมา
ถ้า ท่านใดปีนี้มาไม่ได้ก็ปีหน้าเตรียมคิวมาเลยนะครับ
ยังไงนะครับอยู่ด้านหน้าศาลานะครับผมคุณเลกับคุณมนนะครับยังไงก็
เขาบอกผมไม่ค่อยชมเจ้าภาพเลยนะว่าเจ้าภาพสวย เป็นสาวเป็นสวยเป็นลูกสาวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกโรงทานได้เลยนะครับผม
อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นนะครับ
ยังไงก็ขออนุโมทนาครับที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ
วันนี้เจ้าภาพมานะครับ ก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ น้องแม่นะครับที่แจ้งมาแค่นี้ท่านนี้นะครับน้องแม่ครับนำข้าวเหนียวไก่ทอดมาร่วมนะครับ
เดี๋ยวก็ไปติดตามใน Facebook นะครับของ
คุณวันแรมครับคุณวันแรมข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับอยู่ด้านหลังเลยโอ้คุณวันแรมนะครับ
พระอาจารย์บัญญัติสุจิตโตนะครับวัดเกาะเกียง นะครับ
ไม่ทราบว่ามาแต่เช้าเลยครับได้ชิมแล้วอร่อยครับอร่อยได้ชิมมาแล้วเนาะไม่ทราบว่าเหลือถึง
ไม่มีหวงนะครับไม่มีหวงนะครับ ครับ ไม่มีหวง
พอส่งทางนี้บ้างไหมก็ถ้าเหลือยังไงก็สักนิดนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับผม ต่อไปครับคุณขวัญครูอ้วนคุณหนุ่มนะครับนำชิฟฟ่อนมาออกโรงทานนะครับผม
ให้กินกันอย่างจุก
ไม่ทราบว่ามาหรือยังนะครับผม
จุกๆนะครับอันนี้จุกๆนะครับ
ยังไม่ได้ลงไปดูเนาะถ้ามาแล้วหรือว่าหมดแล้วยังไงก็อนุโมทนานะครับผม ต่อไปครับคุณเยาวรัตน์สิรินะครับก๋วยเตี๋ยวแพะ
ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเจอช็อตกันต่อไปนะครับ
นี้อยู่หน้ากองบริการนะครับก๋วยเตี๋ยวแพะอยู่หน้ากอง